สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ๊วยนะคะช่อง Ford Bouy นะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ เป็นอาทิตย์เลย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะบ๊วยจะมาเปิดกันกับตัวรถคันนี้นะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ จะเป็นตัว Ford Next Gen Ranger Sport นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นของตัว Sport นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 929,000 ค่ะ รุ่น Ranger Sport คันนี้นะคะ มีอะไรให้บ้างนะคะ พิเศษตรงไหนนะคะ เดี๋ยวบ๊วยจะพาไปชมนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะให้มาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนได้เช่นกัน ในส่วนของตัวคาดด้านหน้านะคะ จะเป็นสีคล้ายๆกับตัว Wildtrak นะคะ ซึ่งจะเรียกกันว่าสีเทากราไฟต์นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะได้มาด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะไม่มีกล้องมาให้นะคะ ในส่วนของไฟตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟแบบ LED นะคะ Daytime Running Light นะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะตัวสีแคมป์นะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมนั้นนะคะ จะเป็นโคมแบบ Multi Reflector นั่นเองค่ะ ให้ความสว่างได้ดีนะคะ นะคะก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ก็จะครอบด้วยนะคะ ตัวที่เป็นอะไหล่นะคะ สีเทากราไฟต์เช่นกัน ในส่วนของด้านกระจังตัวนี้นะคะ จะคล้ายกับตัว Wildtrak เลยนะคะ สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของห่วงลากจูงนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีมาให้อีก 2 ฝั่ง เรียกได้ว่านะคะ ลักษณะของตัวนี้นะคะ จะคล้ายกับตัว Wildtrak เลยนะคะ คำว่าสปอร์ตนั้นนะคะ อะไหล่ของเขานะคะจะเป็นสีดำกับสีเทากราไฟต์นะคะเดี๋ยวโบ๊ทจะพาไปชมกันต่อนะคะ ที่ด้านข้างนะคะ ในส่วนของแม็กตัวสปอร์ตนั้นนะคะ จะเป็นแม็กขอบ 18 ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมกันเลย ในส่วนของแม็กขอบ 18 ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์นะคะสลับกับสีดำด้านนะคะ มาพร้อมแบบนี้เลย แล้วก็ยางตัวนี้นะคะจะเป็นสเปคนะคะ 255 นะคะ 65 R18 นะคะ ก็จะให้เป็นของ Goodyear Wrangler อีกเช่นกัน สเปคตัวนี้นะคะ ถ้าจะใส่แม็กที่ต่ำลงไปนะคะ ก็ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ตัวดิสเบรกของเขานะคะจะใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านข้างของตัวนี้นะคะ ก็จะให้คิ้วล้อมาให้อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะให้มาแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลย ถือว่าพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัว บังโคลนมาให้นะคะ เก็บงานด้านในให้เรียบร้อยอีกเช่นกัน ในส่วนของความสูงของการลุยน้ำนะคะ ก็จะได้ถึง 80 เซนนะคะ หรือ 800 มิลนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวถังนะคะ ก็จะกว้างขึ้นอีก 50 มิลนะคะ เท่ากับทุกรุ่นของตัว Next Gen เลยนะคะ แน่นอนนะคะ ในตัวแชสซีที่กว้างขึ้นและความพิเศษของตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะให้เป็นโช้คนะคะ โช้คตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าโช้คแบบ monotube นั่นเองค่ะ ซึ่งการทำงานนะจะคล้ายๆกับโช้ค Fox เลยค่ะ ก็จะเป็นโช้คแก๊สนะคะ เป็นการทำงานแบบน้ำมันคู่กับแก๊สนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ ตัวกระบะนะคะ soft ลงนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถอเนกประสงค์นะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์อีกเช่นกันค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ แตกต่างจาก Wildtrak นะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะจะไม่มีราวหลังคา สำหรับลูกค้าที่มองความแตกต่างนะคะ ก็นี่เลยค่ะสิ่งที่เห็นนะคะ ได้ชัดเจน แล้วก็ สำหรับแรงม้าตัวนี้นะคะ แรงม้าของเขานะจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ มาดูกันที่กระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะมาพร้อมให้แบบนี้เลย ซึ่งตัวไฟเลี้ยวนะคะจะเป็นแบบ LED นะคะ กระจกมองข้างตรงนี้นะคะจะไม่มี blind spot นะคะ แล้วก็ด้ามจับนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเรียกว่าสีเทาดำนะคะ บันไดด้านข้างนะคะ เสริมมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ พร้อมกันลื่นค่ะ เดี๋ยวบ๊วยจะพาไปดูที่ด้านหลังนะคะ ส่วนของด้านในนั้นนะคะ ก็จะคล้ายๆกับทุกรุ่นนะคะ เป็นเบาะหนังแบบสปอร์ตนั่นเองค่ะ จะมีตัวคำว่าสปอร์ตมาให้นะคะ ส่วนหน้าจอตรงกลางของคันนี้นะคะจุดที่ 10 นิ้วนะคะ หน้าปัดก็อยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ หัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์ธรรมดาเหมือนกันกับตัว Wildtrak เลยค่ะ เดี๋ยวโบจะพามาดูที่ด้านหลังนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะให้มาที่พึ่งกระบะท้ายนะคะ อีกเช่นกัน ตัวขอบกระบะตัวนี้นะคะมีมาให้แล้วนะคะ พร้อมตัวทำงานแบบ C-cam นะคะ แล้วก็ต่ออุปกรณ์อื่นๆนะคะสำหรับตัวสปอร์ตนะคะด้านหลังนะคะความพิเศษก็คือฝาท้ายแบบผ่อนแรงค่ะ คล้ายๆกับตัว Wildtrak เลยเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังจะไม่มี liner มาให้นะคะ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเสริมเป็นของแต่งมาตรฐานนั่นเองค่ะ ที่จะให้ไปนะคะ เปิดง่ายค่ะสะดวกสบายนะคะ ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวสปอร์ตนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นไฟท้าย LED นะคะ ลักษณะคล้ายๆตัว E นะคะ ส่วนด้านในตรงนี้จะเป็นหลอดไส้นั่นเองนะคะ ในส่วนของกล้องด้านท้ายนะคะ จะมีมาให้นะคะ กล้องมองหลังหรือกล้องถอยนะคะ ก็จะมีมาให้แล้วนะคะ สามารถถอยนะคะ แล้วก็แสดงผลผ่านหน้าจอตรงกลางให้เลยนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวบุด้านหลังนะคะคำว่า Ranger นะคะสัญลักษณ์ของ Next Gen เอง ส่วนด้านท้ายนะคะที่กันชนท้ายนะคะก็จะมีตัวที่เหยียบขึ้นมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันลื่นมาให้นะคะ พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนให้จากโรงงานแบบนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ลักษณะเด่นของตัวสปอร์ตนะคะที่ชัดๆเลยนะคะ ก็คือตัวคำว่าสปอร์ตนะคะที่เบาะหนังด้านในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ระบุตัวคำว่าสปอร์ตให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของความพิเศษนะคะคือจะมีตัว wireless charge นะคะที่ชาร์จได้แบบไร้สายนะคะ แล้วก็ตัว Sync 4A ที่หน้าจอนะคะตรงกลางนะคะก็เป็นแบบใหม่ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อ Android Auto นะคะ Apple CarPlay ก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 929,000 นะคะ ลูกค้านะคะอาจจะเพิ่มแพ็กเกจในตัวของโปรแกรมช่วยเหลือการขับขี่ได้นะคะ ซึ่งจะเพิ่มเงินอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะบัวจะใส่ description box ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บัวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Rolls Royce, Lamborghini, Blue.